สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Sirinapha นามสกุลลักนา ชื่อเล่นแคท รหัส 561120097 เรียนอยู่คณะครุศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ สำหรับเมื่อเช้านี้ก็ได้อบรมซัมเมอร์ไป อาจารย์ก็ได้รับมอบหมายงานให้มาทำ1ชิ้นนะคะ คือการอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การสมัคร YouTube เพื่อหารายได้ค่ะ เมื่อเช้าที่ได้เรียนมาก็ได้รู้ว่าการสมัคร YouTube เพื่อหารายได้ทำให้เรามีรายได้จริงนะคะ ปกติเราก็ใช้ YouTube ในการดูหนัง ฟังเพลง ดูละครผ่าน YouTube อยู่แล้วใช่ไหมคะ แชร์เพลงผ่านความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้รู้ว่าการทำแบบนี้ก็ได้เงินค่ะ ส่วนเราจะทำยังไงนั้น ก็คือ เราแค่สมัคร YouTube แค่นั้นนะคะ ก็เป็น YouTube ของเราเป็นชื่อของ ลงชื่อใช้อีเมลของเรานะคะ
แต่กู
แล้วก็จะได้รู้ว่า
ของ ชื่อกูอาจจะ
เราก็ จะได้รู้ว่าการดู YouTube เราก็จะได้เงินนะคะ เอาเพียงแค่เราดูก็ได้นะคะ หรือว่าเราก็จะอัปโหลดวิดีโอที่เราอัดรูปภาพ อะไรก็ได้ค่ะ เพียงแค่เราใช้บริการ YouTube เราก็จะได้เงินนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางการหารายได้อย่างหนึ่ง ง่ายกว่าการขายของผ่านอินเทอร์เน็ตอีกนะคะ ขอบอก ส่วน ถ้าจะจริงหรือไม่จริงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ส่วนดิฉันก็ยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ก็คิดว่าจะสมัครอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนักศึกษาอย่างเรา เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะ ค้น สืบค้นข้อมูลค้นหา หรือ ค่ะ ก็เพื่อความสนุกสนานบันเทิงอะไรต่างๆก็ได้นะคะ แล้วเราก็ สมัครเราก็จะได้เงินค่ะ ส่วน ดิฉันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ มีแค่นี้สำหรับการสมัคร YouTube ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อหารายได้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย